ทำไปข้างหน้า ทำย้อนกลับแต่มันไม่ย้อนกลับไปเนาะมันย้อนแบบนี้ แตกออกมานิดนึง ถ้า diff ไปข้างหน้า diff ถอยมาเป็น integrate เนาะ เดาได้ integrate โอเมก้า t dt จาก t 1ถึง t 2คิดว่าจะได้อะไร
เดลต้าเซต้า
ยังจำได้ไหมถ้าเกิดเป็นความเร็วใน integrate ความเร็วในช่วงเวลานี้ได้อะไรนะคะ
เดลต้าเซต้า เซต้าหนึ่งลบเซต้าสอง
การกระจัดใช่ใช่อันนี้ก็แต่ว่าการกระจัดภาษามุมมันจะเป็นอะไรอ่ะ
เดลต้าเซต้า
มันก็คือ t 2ลบเซตาที่ t 1 เนาะหรือบางทีก็เขียนว่าเดลต้าเซตานั่นแหละนะคะ
ยัง เซต้าที่เป็น อย่างไรนะ
คือกันแล้วแต่ว่าจะเขียน
ดูเล่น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 
อันนี้นะคะถ้าอาจารย์ integrate อัลฟาจะได้อะไร ใช่ อัลฟา t dt จาก t 1ถึง t 2จะได้ โอเมก้าที่จุด2ลบด้วย โอเมก้าที่ t 1ก็คือเหมือนกับอะไรนะเดลต้าโอเมก้านะคะ อ่ะ นี่ก็ขอบคุณนักศึกษาที่เข้าเริ่มไปประเมินเนาะเสียงไปแล้ว <laughs> ยังไม่หมดเวลาเลยเสียงแหบซะละ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาประเมินแล้วเนาะแล้วก็คอมเมนต์นะจ๊ะแม้แต่คอมเมนต์เยอะๆก็ดีเนาะ ก็ขอบคุณที่ชมเหมือนกันเยอะแต่ว่าอาจารย์ชอบให้ แต่ก็งี้นะมันก็อย่างนี้ มันก็มีผลสองด้านถูกไหม
ก็เข้าล็อก
คือชมก็ดีใจ
ระบบโรงเรียน
ว่าก็เหี่ยวนะ
กดก็คลิกตัวสีแดง
เหี่ยว เฮ้ย ก็เข้าใจเนาะมีถ้าเกิดใครคิดว่ามีที่ควรปรับปรุงจริงๆเนาะกรุณาบอกอาจารย์หน่อยว่าควรจะปรับปรุงตรงไหน แต่แบบว่าให้ไปทำให้หน้าตามันสวยขึ้นเงี้ยก็ลำบากเนาะต้องไปเกิดใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่เนาะไม่ไหวคืออย่างนี้มันควรจะให้เปลี่ยนอะไรที่จะทำได้หน่อยนะคะ นะอาจารย์ว่า อย่างนี้ แต่มีคนหนึ่งเขาก็บอกอาจารย์มาว่าอาจารย์ขา อาจารย์ชอบสอนแต่ทฤษฎีเนาะแนวมีแต่แนวคิดขอโจทย์ตัวเลขด้วยเด็กบอกงี้มาโอเคโอเค แสดงว่าอาจารย์ให้โจทย์ตัวเลขน้อยไปเนาะก็ฟังขึ้นเนาะมันก็จริงอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจารย์ก็แหมนะ ถามแต่ไอ้นั่นใครมากกว่าใครน้อยกว่าให้เรียงเริงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ไม่ค่อยได้ให้ตัวเลขเนาะโอเคอาจารย์ก็จะเริ่มใส่ให้บ้างนะคะโอเคแสดงว่าเราอยากได้โจทย์ตัวเลขโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเนาะบางทีก็อาจารย์ก็ลืมไปว่าเราก็เป็นวิศวะด้วยเนาะยังไงก็ต้องมีโจทย์ที่เป็นตัวเลขที่ให้ลองทำบ้างนะคะคือที่อาจารย์ไม่ค่อยให้ก่อนเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะต้อง คือเรียนในห้องมันแค่2 ชั่วโมงเนาะครั้งหนึ่งมันก็เวลามันกระชั้นใช่ไหมอาจารย์ก็จะมักจะวางแผนว่าจะเอาแนวคิดสำคัญให้เข้าใจก่อนเมื่อไปทำโจทย์แล้วมันจะต้องอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงแล้วเราก็ต้องอาจจะต้องไปขวนขวายทำโจทย์ตัวเลขเองบ้างเนาะแต่อาจารย์ก็เข้าใจก็เห็นแล้วว่ามีนักศึกษาหลายคนอาจจะ เขาเรียกอะไรอะ struggle อะ ง่ายไหมนี้ไม่ยากเนาะยังไม่ยากก็ยังไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่
ไม่
ก็คือถามหา โอเมก้า t เนาะ
6พายทีลบพาย
โดยที่ t เท่ากับ
อืมไม่ลบพาย
0 โจทย์ให้มาโดยตรงไหมคะ
ลบพาย
ไม่ได้ให้มาเป็นตัวเซตาเพราะฉะนั้นอยากหาโอเมก้าต้องทำไง
ดิฟ
diff เซตาเทียบ t เอา diff ได้เท่าไหร่คะ
6พายทีลบ6พายที6พายทีลบพาย
ฮะ diff อันนี้ diff ตัวหน้าได้6พาย t ลบพายงั้นแทน t เป็น 0ก็ได้โอเมก้า
ลบพาย อร่อยมาก
t เท่ากับ
ลบพาย
ลบพายหน่วยเป็น ต่อวินาที
วินาที
หมุนไปทางไหนเนี่ย ก็คือพูดง่ายถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าไอ้ไปมันไปข้างหน้า หมุนแบบทวนเข็มใช่ไหมงั้นนี่กำลังอะไร หมุนถอยเหมือนหมุนถอยหลังแล้วเนาะ
ไปนะ
นะคะ งั้นถ้าตอบอัตราเนี่ยก็คือตอบแต่พายก็พอเครื่องหมายลบที่มันโผล่มามันบ่งบอกถึงทิศทาง
ทิศทางการหมุน
เนาะ นี่จะถามนิดนึงพายตัวเนี้ยมีหน่วยไหมลูก
ต้องไป
3พายตัวเนี้ยมีหน่วยไหม
เมตรต่อวิ มี
ยังอยู่ไหมสอบไม่โดนถามเนาะไม่โดนไหมโดน
พาย มีหน่วยเป็นเมตรต่อวิ ก็ดูเซต้ามีหน่วยเป็นอะไร
3 พายหน่วยเป็นอะไรคะ
เซต้าเป็นหน่วย เฮ้ยเรเดียนต่อวิเรเดียน ก็เป็นเรเดียนต่อ เลย เรเดียนสอง
เรเดียนต่อ
เทียบเชิง
วินาทียกกำลังสองอันนี้ล่ะคะ
สอง เรเดียนต่อวิ
เรเดียนต่อวินาทีโอเคยังอยู่นะ
ต่อ
ข้อ2ถามว่าที่ เวลา t เท่ากับ0วินาที แผ่นดิสหมุนด้วย อัตราเร่ง เชิงมุมเท่าใด ก็ไม่ยากเนาะ ก็ทำไงคะ ก็อัลฟานิยามมันก็คือ
ดิฟอีกทีหนึ่ง
diff โอเมก้าเทียบ t อ่ะ diff ได้เท่าไหร่เนี่ย เป็นบวกเป็นลบ เป็นบวกเนาะ6พาย เรเดียนต่อวินาทียกกำลังสองขึ้นกับเวลาไหม ไม่ขึ้นเพราะมันไม่มี t อยู่งั้นจะถามวิธีที่ไหนก็ต้องตอบเท่านี้แหละ งั้นนึกสภาพสิแผ่นดิสนี้มันกำลังเป็นยังไงเนี่ย ที่วินาทีที่0เนี่ยมันกำลังหมุนตามเข็มเนาะ ทิศเป็นไงกันเนี่ย
อ๋อเขายึดทวนเข็มเป็นบวกใช่ไหม
สวนทางกัน
อืม
งั้นก็หมายความว่ามันกำลังหมุนตามเข็มด้วยอัตราที่กำลัง ลดลงแล้วก็หยุดใช่ไหมแล้วสักพักก็มา ข้างหน้าอีกก็คือหมุนไป แล้วก็จะมาคราวนี้ก็จะไปเรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่าถ้าหมุนกลับไปแล้วเนี่ยทิศของโอเมก้าก็จะตรงกับทิศของแอลฟาแล้ว
ตามเข็มไม่ติดลบเหรอ
เพราะแอลฟาเป็นค่าคงตัวเห็นไหมคะ
ไม่รู้เนี่ยงง
หมุนตามเข็มคือ
เพราะฉะนั้นข้อเสียของการคิดตัวเลขก็คืออย่างนี้เนาะพอทำปุ๊บได้ตังก็จบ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 นะแต่ว่าเห็นตัวเลขแล้วก็คิดต่อจริงๆมันคืออะไรนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ
ติดลบเหรอ
ก็หมุนแกนตรีโกณอ่ะหมุนตามเข็ม
ไปไหนแล้วล่ะ สมาธิไม่อยู่แล้วเนาะ
ก็ติดลบ
อ้าวข้อ3ให้ไปทำแล้วคราวหน้ามาเฉลยแล้วกันนะคะนั้นใน ช่วง เวลา0ถึง1 วินาทีเนี่ย
เอา
แผ่น ดิส หมุน
ฟารวม
ไปได้ กี่รอบ
แผ่นดินไหว
ถามโหดเลยนะถามโหดถามรอบไม่ถามเรเดียนไว้
ลายหี
รักเกียรติ
ถามหมุนไปกี่รอบ นี่เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเฉลย
แผ่นดินจะหมุนได้กี่รอบหลายรอบ
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็
กี่รอบ
พาย
กี่รอบคือ
หนึ่งรอบสองพาย
ความถี่
หนึ่งรอบคือ
S เท่ากับ
สองพาย
1ส่วน T
หนึ่งรอบคือ2พายเรเดียน
เออ รอบเป็นสอง
อันนี้ก็เป็นกี่รอบอ่ะ
ถามเอาข้อ4ไปด้วย
แล้ว 0 ถึง 1
ถามข้อ 3 เอาข้อ 4นะคะถ้า จุด A อยู่บน
ยังไงอ่ะหนึ่งรอบคือ2พายเรเดียนและอันนี้ก็ถามว่า 0ถึง 1ได้กี่รอบ
แผ่นดิสนั้นถ้าเกิดใครไม่ได้จดเดี๋ยวต้องไปดูที่สแกนเนาะนี่จะถามให้ลองไปทำข้อ3และข้อ4นะคะ
ถึงหนึ่งเรา
จุด
กี่รอบ
A อยู่บนแผ่นดิส
ถามจำนวนรอบใช่ไหม
และอยู่
รอบคือความถี่
ห่าง
นะ
เฮ้ย
จากแกน
รอบคือ
หมุน
หนึ่งรอบคือ2พายเรเดียน
ไปเป็น
แล้วก็0ถึง1เนี่ย
ระยะ 25 เซนติเมตร
ได้กี่รอบ คือไงวะ
0ถึง 1
ที่ t เท่ากับ 0 นะคะ
0ถึง 1คือแค่ไหนอ่ะ
คือแค่ไหน
อาจารย์ถามว่า
0ถึง 1คือแค่ไหน
VA เท่ากับเท่าไหร่
3 รอบ
AC
0ถึง 1เราได้กี่เหรียญ
เท่ากับเท่าไหร่
คิดยังไงอ่ะ
AC ของจุด A เนาะแล้ว
0 ถึง1 มีกี่รอบ
เราไปเทียบกัน
ก็ AT
อ๋อ
เท่ากับเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยคิดกูงงอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูต้องไปกลับไปอ่านใหม่อะ
นะคะถาม ของเก่าด้วยนะคะถามอัตราเร็ว
เรียบเรียงอะไรไม่ถูก
อยู่เนี่ย
ที่ t เท่ากับ 0
เรียบเรียงอะไรไม่ถูก
หนึ่งก็2พายเรเดียน
โอเค
หรือว่าสองพาย
หนึ่งรอบสองพาย
เรียกพาย
นี่ก็คนที่มาทีหลังมีอาจารย์ได้สั่งงานแล้วนะคะ
เออหารสองพายแม่ง
อีกอันหนึ่งอันนี้
มั่ว
ไม่ต้องส่งแต่ว่าทำมาหน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยคราวหน้า
ที่ศูนย์มันหกพายที่หนึ่งก็หกพายเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ถูก
มันก็
มีสิ่งที่ต้องทำจริงๆ
งง
สอง
แล้วต้องส่ง
ก็วินาทีที่ศูนย์มัน6 พาย
สองสองพายเออ
ก่อนเรียนวันเสร็จวันสุดท้ายเนาะ
วินาทีที่เท่าไหร่มันก็หกพายเหมือนเดิม
เออ
เออแล้วทีนี้ก็
ลักษณะที่ส่งก็คือเอามาให้อาจารย์ดู
หนึ่งรอบก็สองพาย
นะคะที่อาจารย์ให้
ยังไงนะงง
2พายเรเดียนเอ้ยยังไงวะ
บน e-learning เนี่ย
เฮ้ย
มันมี
จะ
เอา
อยู่หก
มีสมุดงานตอนนี้ขึ้นแล้ว 3เล่ม
ทำมาก่อน <laughs> เดี๋ยวไปอ่านก่อน เออ
ประมาณสามอ่ะ
3 เล่มนี้จะเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่กำลังจะเรียนอยู่เนาะ
ตอบสาม ตอบสาม
เฮ้ยเรามั่วนะข้อนั้นนะ
อย่างที่บอกนะคะไปเอา
คิดว่าสาม
เราเห็นพายแล้วก็หารพายไปเลย
มา ใครทำเสร็จหน้าไหนก็เอามาให้อาจารย์หรือพี่ที่อยู่ที่คลินิกดู
เอา ประมาณสามอ่ะ
เขาจะมาทุกเที่ยง นะคะให้พี่ก็ดูพี่เขาจะดูว่าเราทำถึงหน้าไหนเขาจะลงวันที่
ที่ไหนให้เอาไปให้เขาที่ไหนนะ
แล้วก็จะเซ็นชื่อ